สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยนะครับ เรามารับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของดาวจรนะครับ แต่ก็ก่อนที่จะไปฟังดาวจรนะ อยากจะบอกว่า ดาวเดิม ผูกดวงแล้วจะอยู่กับเราชั่วกับชั่วการยันวันตายนั่นแหละครับ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่ได้ ผมจึงสำทับเสมอว่า เราต้องหาลัคนาเกิดอันแท้จริงของเขาให้ได้นะครับทั้งนั้นเราจะไม่รู้ว่า ตำแหน่งการเงินเขาเป็นดาวอะไร ตำแหน่งโชคเขาเป็นดาวอะไร นะครับ ถ้าเราไม่ทราบแล้วมันก็จะ ไม่สุดนะครับไม่ว้าวทำไมต้องว้าวด้วยล่ะเพราะว่า เราจะต้องรู้จากดาวจรอีกนะครับว่าเงินเราจรไปไหนลูกเราจรไปไหนตัวเราจรไปไหนคุณแม่เราจรไปไหน ไปแล้วดีไหมหรือไม่ดีเราจะได้โอ้แม่อย่าไปนะอย่างลูกค้าของบางคนเนี่ย คุณพ่อเขาเป็นดาวพฤหัส ผมก็จะบอกว่าช่วงนี้นะอย่าให้คุณพ่อไปต่างจังหวัดมากนะเขาก็ถามว่าเอาทำไมล่ะ เพราะว่าดวงของคุณพ่อมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลเขาบอก อาจารย์ยังไงก็ต้องไปนะเราก็บอกเอาตามใจนะเนี่ยผมจะบอกว่าตามใจแล้วนะเพราะอะไรสมัยก่อนหัวขยันขยอครับว่าอย่าไปนะอย่าขอร้องอันนู้นอันนี้เยอะเรากำลังไปฝืนกฎธรรมชาติครับ แล้วเขาก็โทรมาบอกว่าอาจารย์คุณพ่อผ่าตัดหัวใจด่วนเลย เนี่ยครับไม่ใช่หมอดูเก่ง แต่หนึ่งอาจครูบาอาจารย์เขาเก่งเขาสั่งสอนเราไว้ประสบการณ์เราบวกเข้าไปด้วย เพราะอะไรเราก็แค่บอกว่าอย่าไป ถ้าไปแล้วเราอาจจะไม่เจอหมอดีก็ได้หรือโอ้มัน จุกจิกเยอะแยะมากมายเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลี่ยงจากดาวจรมันก็คือพื้นฐานว่าโอ้ดวงเราเป็นแบบนี้นะ ดวงเรารวยมันก็จะไต่ระดับความรวยขึ้น แต่ช่วงที่ไต่ระดับความรวยขึ้นเนี่ยดาวจรมันจะเป็นตัวกระชากเรา หรือส่งตรงเลยไม่ต้องแบบตาม curve ไปเรื่อยๆบางดาวจรเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นมาอย่างนี้เลยก็มีเห็นไหมครับว่านี่แหละครับคือช่วงไหนที่มันจะพุ่งช่วงไหนมันจะลงมันไม่ใช่โอ้ปกติเนิบอยู่เงี้ยถ้าเนิบอยู่เงี้ยเราไม่ตายหรอกครับชีวิต นะครับแต่ถ้าเกิดมัน ขึ้นลงขึ้นลงอันนี้ครับเป็นช่วงจังหวะชีวิตของดาวจร เนี่ยครับเรามาเรียนรู้กันครับเกี่ยวกับเรื่องดาวจร และก็เหนืออื่นใดนะฟังเพลินๆครับฟังเพลินๆผมอาจจะพูดเยอะ บางจุดเพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้ไปผนวกกับอ๋อ ทำไมอ่ะทำไมเราได้ตอบโจทย์เราด้วย เราต้องรู้จักดวงเดิมเรา แล้วเราต้องรู้ว่า ดาวเดิมในเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องอะไร แล้วเราจะรู้อ๋อเงินเราอยู่ไหนเราจะไปตามเงินยังไงใครจะมาหลอกเราเรื่องเงินนะครับให้รู้ไว้ นะครับจะได้ศึกษาไปด้วยกันมาเริ่มกันเลยครับวันนี้เราพูดถึงดาวพุธเนาะได้จากปฏิทินของบรมครูนะครับผมก็ใช้ปฏิทินอันนี้แหละครับ นะก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ นายทองเจืออ่างแก้วก็ถือว่าเป็นปฐมบรมครูนะครับที่ยิ่งใหญ่พอสมควรสำหรับในสาขาโหราศาสตร์ อันนี้เป็นรายวันอันนี้เป็นรายปีนะครับ แตกต่างกันนะครับรายวันกับรายปี เราพูดถึงดาวพุธเนาะดาวพุธเหมือนเดิมดาวพุธมีอาการเสิร์ชพักมนคำว่า1เดือนเนี่ยไม่เสมอไปบางที่ก็3เดือนบ้าง4เดือน15วันก็มีนะครับบางที ก็ยังตกใจนะครับดังนั้นดาวพุธ เสน่ห์ของเขาคือ แปลว่าติดต่อเจรจาสื่อสารสัญญา เมื่อไหร่โคจรไปอยู่กับดาวดีพูดตอนนั้นครับสุดยอด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่โคจรไปอยู่กับดาวไม่ดี นะครับก็ต้องระวังคำพูด เราจะไปพูดเรื่องสัญญาอะไรเขาจะดูกับดาวพุธเวลาเราไปหาหมอ เขาก็ต้องดูดาวพุธเวลาผ่าตัดเขาก็ต้องดูดาวพุธเพราะอะไร ดาวพุธเป็นดาวแห่งลืม อย่าไปผ่าตัดตอนที่ลืมเดี๋ยวหมอลืมผ้าโกงผ้าก๊อตไม่ใช่หมอไม่ดีบางครั้งลืมได้นะครับคนเรามันก็คือคนเนาะผมเป็นวิศวกรผมก็เป็นวิศวกรผมก็คนหมอก็คนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าหมอไม่เป็นโรคซึมเศร้า ผมเป็นนักพยากรณ์นะครับหมอโทรมา อาจารย์ผมเป็นโรคซึมเศร้าทำไงดีนี่หมอยังโทรปรึกษาหมอเหมือนกันเห็นไหมเพราะอะไรเรากำลังมองว่าเอ้ยเขาไม่ใช่คนไม่ใช่หมอเขาคือคนเหมือนกันนะครับ รักโลภโกรธหลงลืมเลือนก็คนเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครับให้ดูดาวพุธไป นะครับ มาดูอีต่อครับ ดาวพุธคือเลขอะไรนะครับคือเลข4นะครับบุตโธ บุตโธนะครับสอนคลิปใครดูหลายครั้งก็น่าจำได้ดาวพุธวอแหวนนะครับทุกท่าน เมื่อไหร่เราเห็นวอแหวนย้ายราศีเนี่ยครับเนี่ยวอแหวน ย้ายราศี เราก็มาดูครับ ดาวพุธผมก็ให้โมเมนต์ว่าเขาโคจร30วันต่อ1ราศีนี่คือดาวเดินปกติปีหนึ่งเขาก็เดิน12ช่องก็คือ ได้1ปีพอดี ดาวพุธจะโคจรใกล้กับดาวอาทิตย์เสมอ นะครับอาทิตย์เสมอดังนั้น ดาวที่เขาอยู่เลียดกันตลอดไม่ไปไหนเลย คือ3ดาวนี้ครับผม มี3ดาวนี้ ถ้าสมมติว่าโอ้อาจารย์ ดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับดาวพุธอยู่นี่ ดาว เขียนใหม่นะดาวอาทิตย์อยู่นี่ นะครับแล้วดาวพุธดาวศุกร์นำเนี่ยมันเป็นฤดูกาลนะครับเขาเรียกว่าฤดูหนาว นะครับ เขาจะไม่หนีกันถ้าถือว่าดาวอาทิตย์นำ ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ตามหลังเนี่ยเขาเรียกว่าฤดูร้อนอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเนี่ยเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกัน นะครับเขาเรียกว่าฤดูฝนนะครับบางครั้ง เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์อยู่ราศีเมษพระอาทิตย์อยู่ราศีเมษแล้วมีดาวพระพุธดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันเนี่ยฝนตกนะครับนี่คือความโชคดีของประเทศไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันครับ ดังนั้น ตอนนี้พระพุธอยู่ราศีที่คำนวณให้นะครับพระพุธอยู่ราศีธนู นะครับช่วงเวลาของปี67ดังนั้นราศีธนู วันที่9นะครับ มกรา เวลานี้พระอาทิตย์ย้ายเข้าราศีธนู อาจารย์ทำไมไม่ย้าย เข้าราศีมังกรตอนเดือนมกราหรอไม่มันไม่เสมอไปนั่นเองครับเขาเรียกว่ามีการเสริมพักมนแต่เขาจะไม่หนีห่างจากพระอาทิตย์กับพระศุกร์อย่าลืมนะครับ3ดาวนี้ถ้าเราคำนวณดวงดาวแล้วโอ้โห ดาวอาทิตย์อยู่นี่เลยดาวศุกร์อยู่นี่ดาวพระพุธอยู่นี่หรือดาวศุกร์อยู่เนี่ยคุณกำลัง วางดวงผิด เขาต้องอยู่ห่างกันน่ะไม่เกินช่องสองช่องเท่านั้นแหละนะครับเพราะว่ามันโลกใบนี้ พระอาทิตย์เป็นแกนกลางและพระ ศุกร์กับพระพุธเขาจะอยู่คอเคลียร์ล้อมรอบเพื่อไม่ให้อาทิตย์ร้อนแรงมากเกินไปร้อนมากปุ๊บฝนตกเลยนี่คือความโชคดีนะครับ มาดูกันต่อครับถ้าเกิดอยู่ราศีมังกรล่ะเขาก็จะย้ายเข้าวันที่29เวลานี้นะครับสมมุติว่านะครับผมสมมุตินะ ย้ายต่อไปเลยอาจารย์สมมติว่า ดาวพระพุธผูกดวงเดิมของคุณนะ ดาวพระพุธเป็นดาวเงินคุณ แล้วลัคนาคุณอยู่ตำแหน่งนี้แล้วกันสมมติ แปลว่าคุณจะพูดจะคุยเรื่องเงินแต่ดวงมันยังไม่บอกว่าได้มากได้น้อย นะครับเพราะอะไรพูดเรื่องเงินเพราะดาวพระพุธมาอยู่ตำแหน่งการเงินแต่ถ้าเกิดผูกดวงคุณแล้วบังเอิญพระพุธเนี่ยก็อยู่ตำแหน่งเงินของคุณ คุณไปดูดาวโยก อีก9ดวงที่เหลือ ก็คือเลข1ถึงเลข0เนี่ย ว่ามาทำปฏิกิริยาอะไรกับช่องเงิน เขาบอกคุณจะคุยเรื่องเงิน แต่โจทย์จะไม่บอกว่าได้หรือเสีย ดาวที่ส่งผล ที่ผมชอบพูดว่าโยกทับเล็งตีโกนจัดตูดอะไรขับพลพลถึงตำแหน่งการเงินคุณนั่นแหละเอาดาวทุกดวง มาวิเคราะห์ลองเข้าไปดูดาวดีเสีย10ประการแล้วก็เอาเลข4ตั้งเลย แล้วดาวที่เหลือส่งผลถึงไหม แล้วคุณจะรู้ว่าคุณได้เงินหรือเสียเงิน ถ้าเกิดดวงผมรู้ว่าเสียเงินปุ๊บผมจ่ายค่าโทรศัพท์ครับผมจ่ายค่าน้ำผมจ่ายค่าไฟผมเอาเงินโอนให้แม่บางทีแม่ผมจะบอกว่าลูกๆวันนี้วันที่1อย่าโอนเงินให้มาให้แม่นะ เราก็อ๋อ มันเหตุผลแบบนี้นี่เองนะครับสมัยผมไปเรียนโหราศาสตร์เนี่ยรุ่นพี่ผมเป็นเด็กใหม่ บางวันเนี่ยเราต้องเรียนกับวันที่ลอตเตอรี่ออก นะครับผมก็นิสัยผมนะผมชอบซื้อกับข้าวไปฝากเขาซื้อขนมไปฝากเขาเขาบอกเอ้ยอย่าให้ฉันนะเองวันนี้ขอร้องอย่าให้ฉัน เราเด็กใหม่เราไม่รู้เรื่องเนาะไม่รู้ตัดสินภาษาโอ้ยเราเสียใจมากเลยพี่รังเกียจเรา แต่เขาไม่พูดอะไรอย่าให้ฉันเขาถมึงตึงเลยนะ เรามารู้ทีหลังว่าอ๋อ วันต่อมามาเจอกัน เวลาวันไหนลอตเตอรี่ออกหวยออกนะเองจะซื้อของไปฝากเขานะ เพื่อเองไปขัดลาภเขาแล้วโอ้ มันเป็นจังซี่นี่เองนะครับดังนั้นน่ะเขาถือเคล็ดถือลางพอสมควรแต่เราต้องย้อนกลับดูทุนเดิมก่อนนะว่าดวงเรามันได้เงินวันนั้นหรือเปล่ามีโชควันนั้นหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าโอ้บ่ายเบี่ยงตลอดอันนั้นน่ะ เป็นสินน้ำใจเขานะฝึกไว้ครับดังนั้นเรารู้แล้วว่าอ๋อ ดาวพุธเป็นดาวเงินแล้วนะสมมติเรามาสตาร์ทดูที่ราศีต่อไป ดังนั้น เรารู้ว่าดาวพุธเป็นดาวเงินเราลัคนาเราอยู่นี่อ๋อเงินเราไปอยู่กับเพื่อน อยู่กับญาติพี่น้องไปขอเงินพ่อแม่ดีไหมไม่ได้เราต้องไปขอเงินพ่อเราต้องไปขอเงินเพื่อนเราไปขอเงินพี่น้องเราเราถึงจะได้ตังค์กลับเหมือนกันเราต้องไปดูดาวลับครับบังเอิญว่าสมมติว่าดาวลับสมมุตินะ เป็น8อาจารย์สอนอยู่ว่าดาวพุธหนูเป็นดาวเงินนะพอไปอยู่ลาภะนะไปขอเงินพี่สาวโดนด่าอุตรุดเลยโดนด่าสิครับเพราะอะไรทุนเดิมของคุณน่ะ ราหูอยู่ช่องเพื่อนอยู่ช่องสัตว์ช้า อยู่ช่องพี่น้องคุณไปขอเงินเขา8 4มันแปลว่าปากเสียปากจัด พูดไม่เป็นเวลาพูดไม่ถูกหูคนอื่นเขาไปขอทีไหมไม่ควร หงายหลังหงายเงือบมาตอนนั้นนะครับดังนั้นนะรู้ข่าวรู้เราแต่ถ้าเกิดบอกว่า อาจารย์ซวยแล้วโดนด่าถึงตอนไหน ดังนั้นเราอย่าไปขอเงินพี่เราอย่าไปขอเงินเพื่อนเราตอนไหนตั้งแต่วันที่3เวลานี้ถึงวันที่อะไรถึงวันที่7พฤษภาคม โหอาจารย์พลาดแล้วไปขอแล้วรอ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  สมมุตินะดาวศุกร์อยู่นี้ลัคนาเราอยู่นี่นะ อันนี้ช่องอะไรช่องพันธุพันธุอะไรบ้านญาติคุณแม่เอาละ เรารู้ดวงแล้วเนาะ เมื่อไหร่ กดต่อไปครับเมื่อไหร่ที่ดาว พระพุธ จะย้ายมาเจอดาวพระศุกร์ที่ราศีเมษเริ่มวันที่7อดทนหน่อยได้ไหมอดทนครับนะครับเราหวังลาภก้อนโตถึงที่ไร ดังนั้นเราจะขอเงินแม่เราเนาะช่องพันธุตั้งแต่วันที่1เอาวันที่7พฤษภา ถึงวันที่25โอ้อาจารย์ทำไมเดือนนึงมันน้อยจังเห็นไหมครับว่านี่ครับคือดาวเสริฐพักมนดังนั้นเราจะขอเงินแม่เราญาติเราวงศาคณาญาติเราไปซื้อรถ ตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่25ถึง1เดือนไหมความโชคดีมันมีไม่นานครับบางทีบางคนอาจจะอยู่ 2-3 เดือนก็ได้แต่ความโชคดีเราอยู่ประมาณ20วัน ตั้งใจเอาครับ แม่จ๋า ขอเงินซื้อรถสักคันหนึ่ง จะซื้อรถคันนี้นะ ซื้อเสร็จแล้วนะจะไปทำมาหากินนะครับจะไปรับผักจะไปส่งอะไรแล้วแต่กุศโลบายคุณที่จะชักแม่น้ำทั้งห้าได้เลยในสมมติให้ฟังเฉยนะดังนั้นคุณต้องขอเงินคุณแม่คุณช่วงนี้ถามว่าขอเงินพี่น้องคุณได้ไหมช่วงนี้ไม่ได้เพราะว่าเงินเราอยู่กับคุณแม่เงินเราอยู่กับญาติถือว่าเอ้ยคุณแม่เราไม่อยู่แล้วท่านไป ดาวแม่แล้วนะครับไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วขอใครได้บ้าง รถครับพันธุครับเอารถเราเข้าไปตึงดีไหมเอาบ้านเราเข้าไปตึงดีไหม นั่นเองครับเพราะเราอยากได้เงิน นะครับดังนั้นเงินเราอยู่กับช่องพันธุเป็นเชิงบวก64พูดจาเพราะ หวานล้อมไม่เป็นเพราะอะไร64ว่าพูดจาเพราะกระโชกห้าได้ไม่ได้นะครับดังนั้นนี่ครับรู้ข่าวรู้เราสมมตินะ เงินเนาะ ลัคนาอยู่นี่ เราวางแผนแล้วโอ้แม่เราก็ไม่อยู่แล้วเนาะญาติเราก็ไม่เอาเราแล้วแต่เล็กจนโตปากเราไม่ดีเหลือเกินเรามีลูกเราแก่แล้วเรามีลูกดาวเสาร์อยู่นี่ดาวเดิมเรานะดาวเดิมเราปกติลูกมันโอ้โหห้าวหาญกวนบาทามาก บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายมันไม่ถูกหูเราเลย จะขอเงินมันใช้ดีไหมเนี่ย ขอไม่เคยได้เลยต้องขอตอนที่4โคจรไปครับเพราะอะไร4เป็นดาวเงิน74แปลว่ามีผลประโยชน์ดังนั้น74แปลว่ามีผลประโยชน์กันเอาละแก่ขนาดนี้แล้วไม่เคยได้เงินจากมันเลยสมมุตินะครับขอเงินตอนไหนดีดังนั้นโอ้ราศีพฤษภเหรอเริ่มวันที่25พฤษภาคมเวลานี้เอาละโหรวิศวะบอกมา กดไปเลยครับกดเสร็จปุ๊บเฮ้ยได้แล้ว เริ่ม25นะ ดาวเสาร์ลูกอยู่นี่ลูกมันมึนมากเลย ลูกพ่อยืมตังค์หน่อย เอาไปทำไมพ่อพ่อนะ จะไปซื้อไร่หนึ่งเขาปลูกสวนยางไว้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ จริงหรือพ่อ ขายพร้อมขายยังเขาปลูกมา10 ปีแล้วลูกสนใจไหมครึ่งครึ่งตอนนี้พ่อตังค์ไม่พอนะครับแบ่งครึ่งกันเพราะอะไร74มันมีผลประโยชน์ ยืมตังค์อย่างเดียวลูกสวนกลับเลยผมไม่มีครับแต่พอมีผลประโยชน์เกิดขึ้นปุ๊บเราต้องเอาผลประโยชน์เข้าคุยเขาเราถึงจะได้ เห็นไหมครับดาวมันบอกว่าได้ตังค์จากลูกคุยเรื่องเงินกับลูกแต่ดาวขออภัยนะช่องมันบอกว่าลูกให้ตังค์แบบไหนเขาถึงให้แบบมีผลประโยชน์ เราต้องหว่านล้อมดีๆดังนั้นต้องเอาผลประโยชน์อาจารย์เริ่มมาที่25ถึงเมื่อไหร่เราไปดูกันครับถึงวันที่10มิถุนาโอ้มีเวลาไม่นานเนี่ยใช่ดังนั้นน่ะ ต้องไปหว่านล้อมต้องไปเกริ่นก่อนกำหนดไม่ใช่ว่าโอ้เมื่อกี้นะอาจารย์พอวันที่25เสร็จปุ๊บ รอวันทักอาจารย์รอทักวันที่30พฤษภาไหมผมไปคุยไม่ได้รู้ข่าวรู้เราต้องวางแผนตั้งแต่พระพุธอยู่ราศีเมษวางแผนไว้ล่วงหน้า พอวันที่25ปุ๊บนิดๆหน่อยๆหลังเวลานี้ไปตบนิดๆหน่อยๆอีกสักวัน2วัน ก่อนวันที่10มิถุนาคุณได้ตังค์แน่นอนจากลูก นะครับดูด้วยครับว่าเพศวัยอายุฐานะไม่ใช่โอ้ลูก ตังค์สักบาทยังไม่มีเลยยังไปขอดังนั้นน่ะเราก็ต้องไปดูว่าลูกคนไหนที่พอจะ มีผลประโยชน์กับเราได้บ้างนะครับอย่าลืมนะครับว่าช่องพันธุหมายว่าบุตรบริวารลูกน้องอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะไปหุ้นเขาทำอะไร กับระยะเวลากี่วันกี่เดือนกี่ปี นะครับไม่ใช่โอ้ปีนึงเหลืออาจารย์ไม่ใช่ดาวมันดาวรายเดือนนะครับ ต่อมา ลัคนาอยู่นี่เนาะถ้าเกิดมีดาวตำแหน่งนี้อาจารย์แปลว่า <coughs> พุธแปลว่าพูด บวกศัตรู พูดแล้วมีศัตรูพูดแล้วมีอุปสรรคพูดดีไหมอาจารย์ ถ้าดาวรับมันเป็นดาวเสีย อย่าไปพูดเลยครับเสียเวลา เสียปาก นะครับเรียกว่าเสียปากอะขอไปโดนด่ากลับขอผิดเวลาเปิดดีอาจารย์เจ้านายบอกว่าเมื่อไหร่เองเดือดร้อนเรื่องเงินนะมาหาฉันพอดีพอดีเลยครับเจ้านายธุรกิจสุด โดนกับด่ากลับมาดังนั้นน่ะ ถ้าดาวรับจำคำพูดถูกไหมครับดาวมันไม่สนใจช่องแต่มันสนใจบริบท ถ้าได้ดาวเสียดาวศัตรูกับดาวพระพุธมีอะไรบ้างมีราหู มีอะไรอีก มีอังคาร นะครับหลักๆแค่นี้แหละ อย่าไปครับ อย่าไปแก่งเท้าหาเสี้ยนแต่ถ้าเกิดดาวรับเป็นดาวอื่นที่มันเป็น คุณกับดาวพระพุธได้ครับได้มากในน้อยมันก็ได้มันไม่สนใจช่อง นะครับเช่นเฮ้ยมีอุปสรรค ก็มีอุปสรรคอะแต่มันบอกว่าได้ มันมีคู่แข่งมันบอกว่าได้ เราไปประมูลงาน ได้ เห็นไหมครับ ดาวไม่ได้ปฏิเสธผล ต่อให้ตกอริมรณะวินาศะถ้าได้ดาวดี มันแปลว่าได้เงินแดนไกลก็ได้ มันแปลว่าเราต้อง ไต่ตรงไต่โต๊ะอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆ มันเป็นวิธีการ นะครับดังนั้น เราต้องไปดูว่าดาวรับเป็นอะไรเงินเนี่ยมันได้ นะครับได้มากได้น้อยมันก็ได้เงินดังนั้นสนใจดาวรับมากกว่า นะครับต่อมาย้ายเข้าราศีกรกฎเรื่องราวต่างๆคุณก็เข้าไปดูนะครับว่าอ๋อถ้าเกิดดาวรับเป็นอะไรถ้ามีดาวหลายดวง เหตุหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นตามช่วงเวลานี้เลยเราจะรู้ว่าอ๋ออาจารย์ตอนนี้ผมโสดนะ ผมอยากมีแฟนอาจารย์ ดังนั้นผมควรจะไปหาแฟนผมควรจะไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านไปพูดไปคุยไปปองดองไป สู่ขอแฟนน่ะ เดือนไหนดีช่วงไหนดีก็คืออ้าวช่องนี้คือช่องคู่ครองใช่ไหมเราก็เริ่มวันที่27มิถุนาอย่าเกินวันที่1กันยาเราไปสู่ขอตอนนี้นะเราไปขอตังแฟนตอนนี้นะเราไปยืมเงินแฟนตอนนี้นะอะไรที่เป็นเชิงบวกเอาหมดแต่ดาวรับต้องดี ต้องเป็นดาวให้คุณ ไม่ใช่โอ้ดาวรับเป็นดาวราหูไปสู่ขอลูกสาวเขาก็โดนเข้าบาทาโดนเขาด่ากลับหงายเงือบมาตอนนั้นแหละครับดังนั้นเนี่ย ระวังนะครับ ต่อมาดาวตอนนี้ไปอยู่ช่องอะไรลัคนานี้มรณะแปลว่าเราไปซื้อประกัน เราไปหาหมอเอาเงินไปให้หมอหรือว่าเอาเงินไปอะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บ คนแก่เอาเงินอาจารย์ผมไม่อยากไปหาหมอเลย ไปซื้อยารักษาโรคได้ไหมได้ครับไปตุนยาเอาไว้ไปซื้อยาอะไรต่างที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ อาจารย์ผมไปทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนชราไม่ได้หมดครับ นะครับแต่อย่าไปหาหมอตอนนั้นอ่ะก็อาจารย์บอกไปหาหมอไปหาหมอเพราะดวงป่วยมันบอกว่าเราอ่ะ พระพุธมาใหม่ช่องเงินเราจะได้ใช้จ่ายเงินกับการเจ็บไข้ได้ป่วย ไปจ่ายเงินให้แม่ค่ารักษาพยาบาลไม่ได้ครับจ่ายเงินให้ใครก็ได้ครับ เราไม่รู้จักเขาก็จ่ายก็ได้บุญเห็นไหมครับว่าอยู่ที่เพศวัยอายุ นะครับแต่ถ้าเกิดได้ดาวรับดีล่ะอาจารย์ ได้ดาวที่ดี กับพระพุธล่ะ ไปหาหมอได้อันนี้ครับ ไปปรึกษาหมอได้ไปคุยกับหมอได้อย่าเพิ่งผ่า นะครับไปใช้จ่ายเงินเอาเงินไปจ่ายค่าหมอเอาเงินไปซื้อประกันนะครับสุดยอด นะครับ ตามระยะเวลานะครับโอ้ไปขอความเจริญไปขอที่พึ่งเราก็ตามระยะเวลานี้เลย นะครับเราจะดูโอ้ไปคุยเขาเรื่อง อะไรต่างๆที่มันดาวรับเป็นยังไงกับดาวพุธแต่ว่าให้บวกคำว่าเงินด้วยเสมอ หรือติดต่อเจรจาสื่อสารสัญญาอะไรก็ตามนะครับ มาดูต่อครับ พอจะเข้าใจบริบทแล้วเนาะเอาเรื่องงานอาจารย์ผมไปสมัครงานตอนนี้ดีไหม ถ้าดาวรับดีไปตอนนั้นเลย แล้วก็ขอเงินเขาด้วยขอเงินเยอะๆด้วยเพราะอะไรเพราะคุยเรื่องเงินด้วยนี่พระพุธอยู่ตำแหน่งการเงินทุนเดิมของดวงอ่ะดังนั้น คุณอาจจะได้เงินกับโอ้ทำงานที่โรงพยาบาลตั้งนานแล้ว อยากได้ค่าแรงขึ้นบ้างไปขอเขาตอนนี้ตอนไหนอาจารย์เริ่ม6ตุลาอย่าเกิน24ตุลานะโอ้อาจารย์โชคดีทำไมมีสั้นจัง ดังนั้นนะครับเขาถึงว่าช่วงเวลาไหนก็ตามที่เวลาแห่งความโชคดีมันมักจะน้อย นะครับ ดังนั้นรีบทำ ถ้าไปขอ ขึ้นเงินเดือนเวลาอื่นในที่ทำงานเขาจะให้ไหมเขาไม่ค่อยให้หรอกครับดังนั้นน่ะไปขอให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานั่นเอง อ๋อพระพุธอยู่ตำแหน่งโชคอาจารย์ผมจะมีโชคไหมมันจะบอกเลยว่าโชคบวกเงินทันทีเลยอยู่ที่ดาวรับอีกนั่นแหละดังนั้นถ้าได้ดาวดี ได้ดาวจันทร์ได้ดาวศุกร์ได้ดาวเสาร์ ถ้าได้ดาวเสาร์ดาวรับล่ะ หุ้นกับเพื่อนซื้อลอตเตอรี่หุ้นกับเพื่อนซื้อบ้านซื้อรถที่ดีแล้วขายเลย นี่ครับสมมุติเฉยๆนะอ๋อดาวศุกร์ล่ะขอเงินแฟนมาซื้อ ดาวจันทร์ล่ะ ขอเงินลูกมาซื้อ ซื้อเล็กซื้อน้อยพอไม่ต้องซื้อเยอะ ได้โชคนะครับถ้าได้ดาวไม่ดีอาจารย์ ซื้อแล้ว ถูกไหมถูกครับเชื่อผมแต่ ไม่เหลือดังนั้น โอ้เทวดาเจ้าขาถ้าเกิดลูกซื้อลอตเตอรี่งวดนี้นะกำลังจะเป็นหนี้ไฟแนนซ์หนูจะเอาไปโปะไฟแนนซ์นะอันเนี้ยโปะไปเลยครับอย่าไปพอได้ปุ๊บอย่าไปห่วงหนี้เพราะอะไรมันทุนเดิมมาบอกไม่เหลือมันก็คือไม่เหลืออย่าโลภนะครับมันคือลาภลอย อาจารย์ถ้าเกิดไปเป็นดาวมฤตยูล่ะโอ้มฤตยูมันป่วยนี่ดังนั้น เอาเงินไปรักษาตัวเองอย่าไปทำฟันอย่าไปขูดหินปูนอย่าไปอันนู้นอันนี้อย่าไป สวนทวารดูลำไส้จ่ายมันไปครับอย่างงก เพราะดาวบอกว่าเราต้องเอาไปใช้จ่ายไปกับ เขาเรียกว่า มฤตยูมันแปลว่าหมอ พยาบาลอัยการผู้พิพากษานักกฎหมายนักบัญชีอาจารย์เดี๋ยวนั้นผมก็ไปเคลียร์เรื่องบัญชีดิเอาไปเคลียร์เลยครับโอ้อาจารย์เดี๋ยวนั้นผมไปเงินไปจ่ายค่าขึ้นศาลผมไปจ่ายค่าทนายดิไปจ่ายตอนนั้นนะครับ ลาภลอยแต่มันไม่เหลืออาจารย์ อย่าลืมนะว่า40มันแปลว่า ได้โชคจากความตายเหมือนกันนะใช่เห็นไหมครับ อาจารย์ผมมีโอกาสได้มรดกไหมได้เหมือนกันนะมีโอกาสเหลือไหมเหลือเหมือนกันนะครับเหลือแบบไหนล่ะเหลือแบบว่าอย่าไปเก็บนะครับคุณอาจจะไปเอาเงินไปต่อเงินอีก step นึงนะนี่คือหลักเกณฑ์หลักการของดาวจรอาจารย์ดังนั้นผมก็มีโชคสิมีตั้งแต่24ตุลา นั่นเองนะครับนี่คือกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ ที่เรียบง่าย แต่ไม่ค่อยมีใครมาแนะนำนะครับ ดังนั้นฟังบ่อยๆฟังเพลินๆอย่าตั้งใจมากเรียนโหราศาสตร์ครับ มันไม่ใช่บอกโอ้ฉันจะรับมีดแล้วฉันได้ตอนนี้ไม่จริงครับ เชื่อผม ผมใช้เวลา3ปี กว่าจะเข้าใจ มันเหมือนผมเติมน้ำไปเรื่อยๆครับ โอ่งผมใหญ่เนาะแต่มันไม่มีน้ำในเรื่องโหราศาสตร์ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเขาพูดอะไรมาสวนนะครับเด็กสวนไม่รู้ว่าจบอะไรมานะครับ เขาพูดซ้ายผมจะไปขวาจริงไหมไม่จริงมั้งอยู่อย่างนี้นะครับดื้อด้านทั้งๆที่ตัวเองโง่ <laughs> คือตัวเองนะตัวเองก็โอ้กว่าจะได้กว่าจะ อยู่กว่าจะนึกโอ้ พอน้ำมันเต็มนะมันแบบพังพูนออกมาก็มันโอ้มันเข้าใจ อ๋อมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ล้มไปครับล้มตึ๊ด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 มันต่อเนื่องอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันจะมีเหตุและผลของมันขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปนึกไปคิดไปเพ้อเจ้อ ดังนั้น ฟังเพลินๆดีสุดอย่าตั้งใจมากนะครับแล้วเราก็จะรอเวลาให้น้ำมันเต็มเต็มปุ๊บมันก็ออกมามันพร้อมที่จะสยายความสามารถของเราดังนั้นผมให้กำลังใจทุกคนครับสังคมแบ่งปันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ